สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับดาคาวันนี้ผมจะมาทำการสรุปอัปเดต สิบสี่ ของ Anime Adventure นั่นเองนะครับผมก็มาเริ่มกันเลยละกันนะครับนะ ก็อย่างแรกนะครับผมก็ในนี้เนี่ยผมเป็นในส่วนของอัปเดตเอ่อ Sword Art Online นะนะซึ่งสารภาพตามตรงแม่งผมไม่ได้เล่น Anime Adventure เลยวะ ไม่ได้เล่นมันไม่ได้แตะไม่ได้ไม่ได้อะไรกับมันเลยเว้ยตั้งแต่อัปเดตโอ้ยนานแล้วนะที่ผมไม่ได้เล่นเลยเพราะว่าไปทำอย่างอื่นนะแล้วก็เปิดเทอมแล้วงานยุ่งไงเออโน่แล้วมันก็มีเกมอื่นที่ผมติดอยู่ก็เลยไม่ได้เล่นอะไรเลยนะก็ฉะนั้นถ้าเกิดสรุปอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องก็ต้องขออภัยด้วยนะโอเคว่าไม่พูดมากแล้วสรุปกันเลยแล้วกันนะผมก็มีโลกใหม่ครับอ่าเป็นโลก Sword Art Online เนาะมีตัวใหม่มามี unit mechanic ใหม่มานะครับผมหรือว่าระบบระบบของตัวละครใหม่มาเนาะมี raid ใหม่นะผม raid เอ่อ My Hero นะนะน่าจะ drop เกี่ยวกับ Stand นะผมแล้วก็มีอ๋อมีการันตี raid แล้วนะผมว่าถ้าเกิดคุณน่ะแบบชนะ raid กี่รอบกี่รอบเนี่ยมันจะการันตีตัวของ raid ให้คุณนะแล้วก็เอ่อถ้าเกิดชนะ raid quest เนี่ยหรือว่าเอ่อทำ quest raid เนี่ยสำเร็จนะผมก็จะได้เอ่อของรางวัลเพิ่มเติมเนาะมีอะไรคือ damage affinity serum วะอันนี้ผมไม่เข้าใจนะขออภัยนะแล้วก็มี most อยู่อ่ะอันนี้ขออนุญาตอ่านนึงนะอ๋อเหมือนจะเป็นค่าความสัมพันธ์นะผมก็คือยิ่งมีค่าความสัมพันธ์เยอะนะนะอันนี้ค่าความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเพิ่มมาตั้งแต่อัปเดตในมาโดกะแล้วนะซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นเนี่ยผมก็เลยไม่รู้นะแต่ว่าดูเหมือนว่าค่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าแบบเออเขาเรียกว่าอะไรค่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบยิ่งค่าความสัมพันธ์เยอะ damage ก็จะเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้เหรอประมาณนั้นนะครับนะเออนะครับผมแล้วก็มี status F U I S อ่าอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมทำให้เอ่อคุณสามารถเห็น status ของตัวละคร ยู ไอ ได้เอ้ยไม่ใช่ตัวเออเรียกว่าอะไรคุณสามารถเห็น status ได้แล้วนะอืมอย่างเช่นว่าแบบคุณใช้อะไรนะเออร์วินอย่างเงี้ยอ่าเออร์วินใช่ไหมเออร์วิน buff ให้กับตัวละครคุณมันก็จะมีขึ้นแล้วนะมี quest evo quest ใหม่มานะมาถือว่าดีนะจะได้เก็บง่ายขึ้นนะผมแล้วก็เอ่อ leaderboard รีแล้วนะผมแล้วก็ไอตรงนี้นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะเออนมก็แค่ว่ามีนู่นนี่นั่นเพิ่มมานะครับนะแล้วก็มีอ๋อนี่นะผมอ่าตัวไอโฮชิโนะนะครับนะหรือโอชิโนโกะนะครับผมเอาจริงๆมันชื่อไอโฮชิเออช่างเออนะครับผมไอเจ้าตัวโอชิเนี่ยนะครับนะก็ได้ถูกเพิ่มเข้ามาในตู้แล้วนั่นเองนะผมว่าแต่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อ special banner นะจะเป็นตู้พิเศษเนาะแล้วก็ เอ่อ bug fix ด้วยนั่นครับไม่มีอะไรทั้งนั้นนะก็โอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการส่องส่องดูกันเลยแล้วกันนะผมเริ่มแรกก็เก็บเพชรพร้อมกับใส่โค้ดกันเลยนะผมโค้ดในครั้งนี้เนี่ยคือโค้ด AINCRAD นั่นเองนะมาหรือคืออ้าวลืมเปลี่ยนภาษานะผม AINCRAD นะจะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ใส่ใส่ไปได้เหมือนกันเนาะก็ได้มากี่เพชรไม่มั่นใจนะผมก็เดี๋ยวไปดูเอาเองแล้วกันนะอ๋อมี quest ที่สำเร็จแล้วได้ไอ trait reroll ด้วยเออดีดีนะนะก็อัปเดตเนี้ยผมกะว่าอาอาจจะไม่ได้เล่นนะเพราะว่า Sword Art บอกตามตรงผมดูก็ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองนะก็ไม่ได้อินเลยขนาดนั้นนะผมก็เอาง่ายคือไม่ได้เบียวคิริโตะนะ <laughs> ไม่ไม่ผมไม่ได้ด่าคนที่เบียวนะเออคนที่เบียวไม่ได้ผิดอะไรนะผมนะแต่ว่าเอาง่ายๆคือผมไม่ค่อยได้ดู Sword Art เนาะก็เลยอาจจะไม่ได้เล่นขนาดนั้นนะผมก็โอเคมาเดี๋ยวไปดูในส่วนของ story ใหม่กันสักเล็กน้อยดีกว่านะผมอ่านี่ play area นะครับนะมีในส่วนของอะไรบ้างนะมาดูกันนะผม เอ่อนี่ไงได้ไหม Virtual Dungeon นะนะ Kobold Leader นะผมก็จะมีพวกตัวน่าเป็นพวกตัวเหล่ามอนในด่านนะนะแล้วก็ในส่วนของตู้เนี่ยถ้าที่ผมเห็นผ่านๆเนี่ยมีคิริโตะอาซึนะเอ่อไอตัวสักอย่างหนึ่งนะผมมันหัวแดงๆหน่อยแล้วก็มี เอ่อบอสภาคแรกนะนะอ่านะผมอันนี้คือตอนที่ผมเห็นนะน่ามีเยอะกว่านี้แหละนะผมแล้วก็มีน้องสาวพระเอกหรือผมจำไม่ได้นะนะเออผมไม่ได้ดูนานแล้วแล้วก็ดูไม่จบด้วยนะก็โอเคนะผมโดยรวมก็มีเท่านี้แหละครับสำหรับเอ่ออัปเดตนี้นะมันไม่ Battle Pass มาใหม่นะไม่งั้นจะไวไปนะแล้วก็ นี่นะผมในส่วนของ อ้าวผมยังไม่ unlock ว่ะ เอาเพราะว่าอัปเดตมาฮีโร่ผมไม่ได้เล่นเลยอะเออนะผมสงสัยต้องไปเคลียร์นะถ้าเคลียร์เคลียร์ได้แหละนะผมแต่ว่าแค่ไม่ได้เล่นเฉยๆเนาะโอเคเพราะว่าผมไม่พูดมากแล้วนอกจากคลิปนี้ก็จบแล้วครับมีแค่นี้เลยครับไม่มีอะไรให้เอ่ออัปเดตกันแล้วเนาะก็โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนผมไปละสวัสดีครับ